เหลืออีกเพียง สาม วันนะคะคดีตากใบก็จะหมดอายุความแล้วค่ะ ประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองของวุฒิสภาจึงได้เสนอให้รัฐบาลนั้นออกพระราชกำหนดขยายยุคในคดีตากใบเพื่อที่จะสามารถจับผู้ต้องหาและจำเลยกลับเข้ามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้นะคะ ติดตามจากคุณยานีไหว้ครูค่ะ รายงานสดจากรัฐสภาค่ะ คุณยานีคะ
นั่นเพราะว่านางอังคณานีลภัยจิตนะคะเชื่อว่าหากครม.ได้ออกพรก.นะคะรัฐสภาก็สามารถนำเข้าสู่รัฐสภาให้ความเห็นชอบได้ในวันพฤหัสนี้ค่ะและแสดงความกังวลค่ะหากเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถนำสิบสี่ตัวทั้งจำเลยและผู้ต้องหาในคดีนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ก็จะส่งผลต่อความไว้เนื้อเชื่อใจของคนในพื้นที่ค่ะ นางอังคณานีลภัยจิตเสนอแนะต่อรัฐบาลให้ออกพรก.ขยายอายุความคดีตากใบค่ะเพื่อรอการจับกุมผู้ต้องหาจำเลยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพร้อมชี้ว่าเป็นวิธีที่เป็นความหวังสุดท้ายของครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะส่วนมุมมองส่วนตัวยังมองว่ากลไกในประเทศนั้นหากไม่สามารถทำงานได้ผู้ที่ได้รับความเสียหายสามารถฟ้องศาลระหว่างประเทศได้ให้ผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือยื่นร้องในประเทศที่ประเทศไทยนั้นร่วมสัตยาบันค่ะพร้อมกับประเมินสถานการณ์ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะว่าอาจเกิดความรุนแรงและยังฝากถึงรัฐบาลให้หยุดการสร้างวาทกรรมโยนความผิดให้ผู้เสียหายค่ะ
นะคะกังวลจริงๆเพราะว่าเราเราอยู่เราอยู่กับเหตุการณ์นี้มาตลอดเกือบยี่สิบปีนะคะแล้วก็บอกเลยว่าไอ้ความไว้เนื้อเชื่อใจ ที่มันกำลังริเริ่มขึ้นนะคะและมีมาในระยะหนึ่งเนี่ยมันอาจจะหมดไปนะคะแล้วเมื่อคนรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะอาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ใช้การต่อสู้นะคะใช้ความรุนแรงในการที่จะได้รับความเป็นธรรมซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะคะทุกฝ่ายเองก็ก็ตระหนักถึงเรื่องนี้สมช.เองก็เช่นกันนะคะแต่ว่าเราก็ปล่อยให้โอกาสในการที่จะพิสูจน์ความจริงในศาลเนี่ยนะคะให้หมดไปถ้าเราไม่สามารถนำตัวจำเลยมาปรากฏตัวต่อหน้าศาลได้ตรงนี้คงหลีกเลี่ยงยากนะคะ คงจะหลีกเลี่ยงยากนะคะในการที่จะเกิดความรุนแรงตามมาค่ะ
กรรมาธิการการพัฒนาการเมืองยังเชิญหน่วยงานให้ข้อมูลกรณีเหตุการณ์สลายชุมนุมตากใบก่อนที่จะหมดอายุความในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้โดยตัวแทนของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็ชี้แจงนะคะว่ามีการติดตามทุกวันในภูมิลำเนาของจำเลยและหมายอินเตอร์โพลก็ออกจับทั้ง สิบสี่ คนแล้วและย้ำถึงความพยายามจับกุมค่ะแต่ไม่ยืนยันนะคะว่าจะเจอตัวได้หรือไม่ค่ะขณะที่อัยการภาคเก้าช่วงหนึ่งก็ชี้แจงนะคะว่าในช่วงสองวันก่อนที่คดีจะหมดอายุความหากไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหาไปปรากฏตัวต่อหน้าศาลได้ก็จะทำให้การนำผู้ต้องหาไปฟ้องนั้นถูกระงับไป และตามขั้นตอนค่ะมีระเบียบคณะกรรมการสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดีคือการยุติการดำเนินคดีค่ะนั่นเพราะว่าเรื่องไม่สามารถไปศาลได้หากฟ้องไปศาลศาลก็จะจำหน่ายคดีค่ะดังนั้นอัยการก็จะส่งเรื่องไปยังอัยการสูงสุดเพื่อให้อำนาจพิจารณาสั่งยุติคดีก่อนที่อัยการสูงสุดจะส่งเรื่องกลับมายังอัยการปัตตานีค่ะเพื่อให้ดำเนินการแจ้งคำสั่งนะคะยุติการดำเนินคดีให้กับทางญาติรับทราบว่าคดีขาดอายุความแล้วไม่สามารถยื่นฟ้องศาลได้อีกค่ะ ส่วนฝ่ายความมั่นคงนะคะทั้งสมชและกอรมนก็ระบุนะคะว่าหลังจากคดีหมดอายุความในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะก็ตั้งวอลลุ่มค่ะติดตามสถานการณ์แล้วก็ยอมรับนะคะว่าในเรื่องนี้นั้นส่งผลกระทบต่อกระบวนการเจรจาสันติสุขในภาคใต้ด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณยานีค่ะ